สาบายดีสาบายดีสวัสาาดพีพี่น้องเอฟซีเบิร์ดสู่สุขคนมาพบมาพ่อกันกับซองแม่บุญมาบ้านเฮาคือเก่ามาพบมาพ่อกันวันนี้ก็ทางสร้างบ่ได้มาว่าสานโทรมาบอกว่าไปส่งสการหน่อเนาะนะ,ะไปส่งสการมาสั่นวันนี้ก็เลยสีเลีเ้ยวๆมาทางเฮือนของมวยนี่จานเด้อว,ว่าสารโทรมาบอกแล้วเนาะม,นมาได้มาว่าสาน โอ้ตัวหน้ำคือคักแท้อันนี้มาเลาะทางนี้ก่อนบ้านนี่ต่างบ่ได้มากแบบพี่แวะเฮาก็จับจั่อยกับเมื่อแหละเมื่อหาโรคก,การหน้าแรงก่อน้อาฝนตกใส่ฝนแห้งเกี้ยงบแโบรถสองขันนี่เบิ่งบ่ออกได้เว่ารถไผเป็นรถไผนี่รถไผเป็นรถไผเด้ไอนี่รถเก่าของเฮารถไหน เอาเอาโหเฮ็ดอยังเด้ถือจองนะเด้อสวัสดีสาลาลูกก๊ตัวได้ของเจ้าเท่าละก็คือการท้ดรถสองคันนี่ฮะไม่น้ำพ่นล่างได้ของเขาก็ล้างของไครซื้อก่อนกันของเราได้ซื้อก่อนโอ้รถเทามันมันพก่นักตลอดเนี่เฮ็ดยังกีฬะทอดไข่ละทังทั้งเขาเงเ้านะโอ้ทอดไข่แหไปใส่นะ เออไม่ได้ไปลกก้าว่ามานี่โอ้ยไข่ไข่เจียวไข่ไข่ดาวมาฝากทองกินีไปนี่แค่ทอแอ้วไข่านี่ช่งขลยเครื่องเดยังอ้พอดีเลยนะสุนช้นวยวะวอ้โนพอแล้วเห็ดไข่ดาวเห็ดซุกไว้อีกะอย่าเลยจเาไว้เราินเียเห็ดไข่ดาวนี่ไข่ชิมมากแบบย่งพอดีแบบนั่นน่าะรั ฝนตกึงเพิ่นตกบึงแห้งมึงเพิ่งแห้งอะไรได้ก็เล่เขาว่ามันไปลูกเห็บตกว่ะตกไปตกไปตกไปหัวสวยหาลูกมันเห็บตกมันสีตกช่วงเดือนหกพ่นอันนี้มันเดือนเจ็ดโอ้เสียงมันคือนะคือมีตกกี่ราคาปักแป็ดกี่ราคาสซลูกหัยมาแต่ท่างใดเจ้าอันนี้มาแต่เงินโดยเฉพาะเลยโอ้จะไปหาลูกสาวโม่บ่ มาลอลินท่านนี่ผมมีบนไปลอลินผมมีบนไปเลยเอ้แปไรอ้ลมมีวนไปยากเลยนอกมวยนังก็ปอยู่เลยก็นั่งไปใช่ก็ไปยังกรดมหน้าหมดเลยแมนบ่โอ้บาชิเวหาเล้าอยู่ได้มันโี้โองเเวไปดมหน้าจ้างชโน่ไรเราฮะอันนี้ขันเมื่อชโน่เราคอยสิไปยึดนตัวแล้วแล้วขันเมื่อหอดุ่แล้วเมื่อน้ำไผ่เนาะ กำลังแล้วโอ้เราข่อยสีโทแซ่แล้วกอนข่อยสียืมแล้วไปไหวจังมั้งเราเราเราคือข่อยสีถามแล้วก็เหื่อข่อยให้ต้องการคนเมื่อเรากล้าอยู่ปลามว้ยงั้นเรากล้าซอยแม่ในแหละคือแท้เนี่ป้าเราหมดแดงใช่ดิฮะครอบเลืตีนบูซาโอเจ็บดอกคือบอกเอาน้าไม่ไม่กลัวเอาหมวยตุ่มกลัว ไฟอันบ่แ<ด>ห้งคือบ่เฮ็ดไข่เกี่ยวไข่ดาวว้าโอ,อย้ยหมดดึงเดียนี่ล่ะไฟขี้เท่าใช่ไหมว่า<อ>แล้วกับปาลาสลาก่อยละว่านยำกระดับหน้าซอยข่อยละว่านได้ออบอริจ้างเออว่านอยู่บริยังร้องขยันจ้างเขาอยากจะทีอะไรนั่นขาดทุนเป็นไังไงเด่นขาดทุนเด <c oughs> ี๋ด <c oughs> ยวว่าตรงไรเจ้ากไ็ไดรเขาจริงเนะาะเขาซ่าได้ไหมเองเงงงินเออ จ้างไัก็ไปพ่อโชคชัย่ะเราบ้านเราบ้านเราจ้างบ้านทายานั่นแหละนี่ก็เอาเอามมาเห็นัวนเนมันเห็ดก็ได้อยู่นี่กับมันบอกแถวๆันเห็ดก็ได้และเรามีหลังคาเรือเจ้าก็ไปหาตัดมาแล้วนี้เทตัดเปนแล้วเราบ้านน้ำเจ้า เป็นอะไระเอีคนต้องใสี่ขงทั้งเลยเบอครณเจ้ากะดีดี๋ยได้ใส่โอ้ขอว่าสีปแวบเบืบ้องนอกปูปลาจาว่าเปิดพิดก็กน้าบ่ได้เหรอท่นนั่นแหละรับพิปเป็นแล้เดี๋ยวแม่ไปแม่สิเบื้องหา่าเอบ่านีซ้นกกีเน่เขาดีแท่สละคยมากเลยสละแรกเาว่าขาว่าน้ามันนวดก่ แม่บอกก้อนดอกคือนุ่งหางจะได้คือเกากืออะไรคือไข่ฟ้าตรงเลาวจะได้ดิว้าวว้าวว้าวอย่าทับมันนี่มันชุกแบบนี้แล้วค่อยมากนี่นี่นี่ได้สลายคักไล้นี่นะอันนี้แเรเขาเอิญไข่ดาวแบบนี้แหละไข่ดาวของเคอเอาเอาเอาโอ้ยนะยังเถินแท้หมยเอาดีเลยมันเนดียนะห้อน เอ็นไครดาวอีกับ <lively> ข้าเจ้าบ่เจ้าสิไปทางไหนต่อยังบ้าหนีแหละชโมูกับบเห็นได้จะไปใส่คือนบเห็นรถแล้วเสิร์ฟนน่ะขอยพ่อเล่าอยู่หนทางรอไปนั่งก็ได้หรือจกไปยังอันจุกน้อยฮันเลินจุกนอาจ้าท่านว่าอยากนั่งตกเริ่มบริหารจ้างดอกที่มั่งให้เป็นมวยเอ้ยซาลาศีน ไปมั่งตูมให้เจ้าได้มื่อไรมองมาพี่เนี่ยฮะเม,มื่น้องเอามาย่างนั้น่าถ้าแก่ข่าได้เห็นดูวาโอ้แล้วชักเครื่องเออตามสบายสินฉลาดแล้วอยจะไปมั่งตูมให้เจ้า<อ>เขาโอ๊ยเจ้ามาอยู่ผีข้ากระท้า,า,าเจ้าไปยังมั่งบ่เออข้าเจ้าอยากมั่งแล้วจะไปมั่งซอยแล้ววะจะหูบหูหรือว่าจีไปลาออยู่บ่อยู่มา เนี่มนาโกเลยม่ไเาอกมาได้เล็นเลยม่งนครัวเนาะมันบ่แมนยังดอกเรื่องมากเฮาถนัดเรื่องเห็ดกับวันัทบ่อันถนัดน้อยนึงแต่ว่ามักไว้กว่าตัวพวกวกวเ็นมงาคาเดียวบวกเกินมือ่นเรื่องเห็ดเล้วมกนใช้เวลาหน่อยนึงเรามันต้องจับ แบบจ้องวัดต้องแทกเนาะเจ้าก็ได้นั่นแหละเลืได้ยละไ้จับสองมือสองตีในลวกตีนโอ้สองมือสองตีเลยเะนะหมดดิ่งดินมันคือมาอยู่นี่บบนี <c oughs> ่แต่เพือเ่อนไม่ก็ไม่หมดดินน่งดินคันฝนตกเ,เลยน,นี่คันฝนตกนะมันแบบนี่หมดมันนีหน้านเด้ มันดีนะสร้างกับบ่ได้มากหนอยู่ทรงสาการลระทรงสาการเนาะสักเตีืองสักของเราเด่เนาะ <S <S เปิดหน้ามือจ้าเหือเจ้ากับบ่ต้องห่วงยืนตากแดดเร่งเร่ง,เ,รง,เ,รงเหือเราปอพังใจมันไม่ยั้งเสียสดลําหัวใส่ดีอยู่บ่แบบนี้ บบนจะไปเลยจะอัดให้นั่งบลไปว่าใส่ไปดำหน้าดำนั่มันโบไปเลยได้เตียเนาะบอฟังเข้ามักฟังเพลงเออแบบค่อยค่อยขี่รถนี่ค่อยต้องฟังเพลงกันน้ำทางเขาฟังเพลงแต่ว่าเมื่กี้เขากำลักฟังคือชะมัวเลยบอข่อยเวลาขี่รถข่อยสีฟังพวกข่อยข่อยมักง่วงนอนข่อยต้องฟังได้เจ็วบอข่อยจะมีสายเจ็บข่อยฟังเพลงแบบ บาบางทีก็เจอขอบล่างข้างไปหาไรเถืเ่อ,อนเลยเจอต้องมีเนี่ยวนี้นบ้าข่อยเมื่อฉลาดฉลา <c oughs> ข่อยเมื่อเมื่อนั้นเนาะอยู่เซนโนน่ะท่าทีข่อยจนสั้นเท่ากับไอเซนโนะเนี่ยเหรอคะที่บ้านานะครับเจอกับล้าง,งข้างดึง<ม>ข่อยจอดเศร้าเมื่อยหลายเถื่อนแล้วข่อยก็ไปหาซื้อน้าัำหน้ามากินสั้นอันบรอดได้กินแลาวค่ะ นั่งว g ดักตุอะฮ่นี่เหรอฮ่ังวว่าเอาัง้มาทนอิ่มละฮึ่บึงขึ้นมาบ่งตู่งามแล้วก็มาเด้อขึ้นมาเลงเ้อโอ้ตู้เย็นอือโอ้ตู้เย็นเบอร์สิบเอโหัเราพัดพักโบงเป็นแจ๊กบ้ามันนี่เออฮะนี่ยังหาสิลอยวะฮะมีเบอด์สิ มไขเดล้อยอยู uh ่ได้ว uh ่นะเรากินผ no. um> like uh. ัดก yeah> oh ักบงนะเยี่ยวข้ายี่ข้าวอันนั้นเจ้าให้แม่บ้าต่อนะออแต่ลายมอง่าวใหม่ยเนี่ย่ซิมอ่เลยนี่ไอ่ะิลล่าเคยซื้อเห็นไหมอ๋โอ้พนุ์เผือเจ้าดิเต็มหมอด้ยพมดก บอกกินข้าวเดียวเดียวโบมดกเนาะไม่เนี่ลายมือข้าพอเนี่ยเราสะอาดใช่ไหมบัวใช่ละงามนักเอออะไบ่ไปกินอยู่โต๊ะบ่ไปกินอยู่ใจเออกินทีนนี่เลยเป็นนม่สลาบัวไหมเออหวานบ้านังกัดน้พริกหวาน โมฮีดมว่าน้องเนี่ยน่ยแ่ไปรักทิมาเลยแม่ไปเราไปซักข้าวหมกเตงด้วยสิไหมเนาะเราบอกไปซักข้าวหมกเตงบอกพี่ไปเรากินแล้วกินไม่ไปกินนี่ได้พอแม่เราไปกินโอ้ยฝากเน่จักสุดฝากเน้จักสุดฮะฝากอีกเนาอสลากกสิักเขาสิอดใส่ซักหนนี่ี แม่บนมบ้องนี่แม่แร่ัมเครื่อม่ะน่แม่งกินข่าม่แม่แม่แ่แนัแ่แม่ตมมอยม่แเ่แม่แม่แมแม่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 ่แม่แม่แมอยม่แม้แม่แม่แแ่ไหม่้่ คนต้องะไรเพรมันลมมันสานหดืีวะเมื uh, band, ่อคืนนี่เพื่อนข่อยเปียกเพื่อนเมื่อคืนนี่มันคือม่าลมเขาเพื่อนข่อยอเือนข่อยมันมีลมไรลมไหนเพื่อนข่อยน่ะเปียกอ่างข่อยต่นมาเศร้ามากข่อยตื่นัแต่สามโมงข่อยลุกเสร็จแบบแบบสีได้สลามันตีมากั้งสีได้ฝนมันมากสิเพื่อนข่อยเปียกเพื่อนโอ้โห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 ไอ้่นสิ่งแท้เหรอเพื่อนด้วยห่ะ Xin thế, sao xin thế nè Cô lọc là lọc từ là ai Thân xin Chẹp bờ À, à kín khảo sát sao để mẹ gì lông lùng của đời à, sao bài đình phải luôn hả đó à kín khảo kín nằm sao Nghệ nó lên nằm Phương FC kín hỏi chào đi À kín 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 าเอ้ยผู้คนตกฟ้าลงเดี๋ยวไปใส่กระเคียวขนวยอยู่เีเด้อลาดาลาาลูกกกไว้ทางไหนเด้อไปเดนี่ลังละ้่อนนฮะทางลังทางไหนชะมวยนี่ ซิบหาซิมหาคูณเศร้าหาแหมบอกคอยก็เริ่มแหละนี่ก็เริ่มเลยเพราะว่าก็ะเม็นเลยซิมหาเป็นไรคุจกแห้งแล้วจะไปขอทางเทือนเขาป่ะบ้าขอเปล่าคอยหัวยามนี่เทือนเจ้าเขาไม่ได้กี่ต้มมีเต็มมั้งแหมบอ ขีต้มมือขีต้มแดงมากพี่ฝนตกแห้งแต่บเพื่อนไะมันมันจะเพื่อนแต่ทางเขาอันอะบ่อนะดนะบอนู่พี่เป็นขีดินทรายได้สล่ะได้จะขิบแล้วมันลองคลิพโอคือเก่งแท้เอหเรือยงหมดอดเาเพียนเจ้าะมีกไปเทียนน้อยอีกสั่งมาทีละสามแล้ก็อันนี้เงสั่งหน้าก่ เก่งนะเจ้าเนาะเสียเทือนให้แม่ว่าเก่งการจำไดยดีแบบนี้มั้งต่อเพราะงั้เงั้นเท่าแม่ยู่เิ่นเพศให้อยู่เนี่แต่・ว่าเจ้ากระหูกเนาะเท่ากับมิจมีใหญ่นะหนับฝนเท่าอีพ่อีแม่เต็มเลยอื ดีเต็มเลยเส้นใช่ไหมพ่อเนี่ยพ่อมันกันห้องไปได้ดิบริการบ่บ่กท่านกันมันจะถ้าเฮากั้นมันจะน้อยดิมันก็มันบอกพูดมองแล้วบ่เฮือนใหม่จันมง้งเอาอยัางมง้วนก็อันนั้นไปก่น<ด>อนขอยเหตุการณ์ไปเจ้าห้องเห็นงงนอนห้องเดียวอืก็แอ้ลขึ้นแล้วบ่ก็เออ กาสัญญาณบ่มีสะหลมันเตียวน้างนอกเวลาเราไปอยู่เลยมีพิซาจิตโฮาก็ได้แล้วเ่าะอะไรแต่พ่ไปไดุบแต่พงนนเป็นนะมันก็ได้าเดวข่อยเสียนั่นก็ได้สลาดได้๋ดวข่อยสีเจ้าขียกันสบายดีสลั อา่าไม่มีเกลเยะมาที่เรื่องดอกไม้สางมวอยู่ห่อยกะจีเมื่อคือกันเด้อซาลาเอ้ยสร้างมวอยู่เนาะโอ้โหเด้อยังไงสำหรับคลิปนี้กคือขอโตัวกันอันลาสัปาห์พี่จากน้องไปก่อนขอกันในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี